สวัสดีค่ะ พบกับเซลจูนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำรถกระบะ D-cab สี่ ประตู สองจุดสี่ Z Edition ตัว Entry เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เลขไมล์ใช้ไปแล้วนะคะ เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะเสนอราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน เท่านั้นค่ะ ผ่อนไม่เกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ลูกค้า เจ็ดสิบสอง งวดค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นแบบฮาโลเจนค่ะ คิ้วครอบเป็นสีโครเมียมนะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำค่ะ มีช่องมีช่องรับลมสามชั้นเลยนะคะ ลูกค้า ชั้นบนสองนะคะ แล้วก็ชั้นล่างหนึ่งค่ะ แม็กแท้นะคะ มาจากโรงงานนะคะ ขอบ สิบหก ค่ะ อย่างที่บอกค่ะ เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ สามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลย ที่จับเป็นสีโครเมียมค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มควบคุมกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานค่ะ แล้วก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างทั้งซ้ายและขวานะคะ กุญแจไขสตาร์ทค่ะลูกค้า ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นค่ะ พวงมาลัยก็จะไม่มีฟังก์ชันใดๆเลย ไมล์แท้นะคะ เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เท่านั้นค่ะ หน้าจอวิทยุนะคะ เป็นแบบทัชสกรีนค่ะ รองรับเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ค่ะ ระบบแอร์นะคะ เป็นแบบมือหมุนตามปกติค่ะ เกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันไดค่ะ แล้วก็จะมีปุ่ม Eco Mode Power Mode ง่ายต่อการใช้งานมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องผู้โดยสารกันนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ตรงกลางนะคะก็จะมีที่เท้าแขนค่ะ แล้วก็มีช่องวางแก้วมาด้วยค่ะ เราไปชมด้านท้ายกันนะคะ ไฟท้ายก็ยังเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ ลูกค้า ไฟเบรกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น แอล อี ดี ค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะมียางอะไหล่มาให้ด้วยค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า ค่ะ คันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่ โตโยต้าชัวร์ซัมมิต สาขาบางเมืองของเราได้เลยนะคะ หรือจะ inbox สอบถามเข้ามาก่อนก็ได้ค่ะ เปิดบริการทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ